สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าไมค์ Saramonic Blink 500 Pro นะครับ คือตัวนี้นั่นเองนะครับ แป๊บนึงนะครับผมผมขอติดที่ ตัวก่อนนะครับ นี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่างคุณภาพเสียงของไมค์ติดหัวกล้องและไมค์ saramonic blink 500 Pro สำหรับงานวิดีโอ
จุดเด่นของ Saramonic Blink Pro ตัวใหม่ล่าสุดที่ใครๆก็พูดถึงกล่องแพ็กเกจพกพาง่ายเห็นไหมครับ ชาร์จง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณใส่ในตัวกล่อง Document เวลาคนจะลิงก์ตัวไมค์เข้าด้วยกันเนี่ยง่ายมากวิธีการ pair นะครับ มันจะมีจุด Document อยู่ที่ตัว Document เนี่ยจะมีจุด pair คุณสามารถใส่ตัวไมค์สองตัวแล้วก็ตัว Receiver เนี่ยเข้าไปแล้วกด pair ได้เลย อีกอย่างหนึ่งที่เขาคิดมาดีมาก อันนี้ผมชอบแบตเตอรี่ใช้งานได้นานขึ้น ปกติคุณใช้งานแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็หมดใช่ไหมครับตัวนี้เคลมได้เลยว่า แปด ชั่วโมงกว่าๆสบายๆนะครับไลฟ์สดยาวๆนะฮะหรือคุณจะทำรีวิวถ่ายรีวิวทั้งวันเนี่ยเอาให้แรงหมดกันไปเลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ใช้ไมค์ Blink 500 Pro ในการทำ Live Streaming ของ BIG Camera Live นะครับผม ไมค์ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของตัวมอนิเตอร์นะครับที่สามารถบ่งบอกสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ waveform นะครับเพื่อเช็คเสียงว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัว receiver เนี่ยของตัว Blink 500 Pro ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถเสียบหูฟังนะครับแล้วยังสามารถมอนิเตอร์เสียงไปได้ด้วยนะครับผม
อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้ไม่พูดไม่ได้ ถ่ายได้ไกลขึ้น ระยะในการทำงานของเขาเนี่ยไกลขึ้นได้อีก สาย vlog สายท่องเที่ยวเนี่ยชอบแน่นอน เพราะคุณจะเล่าเรื่องกับสถานที่เนี่ยบางทีคุณไม่ได้อยู่ใกล้กล้อง คุณเดินไปไกลๆอย่างเนี้ยคุณก็สามารถที่จะพูดไปได้เลย
ตอนนี้ผมมาอยู่ปากทางเข้าร้านอาหารแล้วนะครับ อ่าก็ ไกลเหมือนกันนะครับ
สามารถเซตจาก mono เป็นสเตอริโอ คนที่พูดทางซ้าย เสียงอีกข้างหนึ่ง คนที่พูดทางขวาเสียงจะเข้าอีกข้างหนึ่ง
กี่ครั้งแล้วเนี่ย
สองสามครั้งเอง ไม่เป็นไรหรอกนะ
นับไม่ได้เลยเนาะ
ถ้าเกิดคุณใช้มือถือล่ะ
นี่แหละเป็นปัญหาของการขายของออนไลน์ เสียงไม่ดีลูกค้าไม่ F สักที ทีมงานขอไมค์หน่อยค่ะ โอเคเสียงมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ใครนะคะ ใคร F ต้นนี้นะเมื่อกี้
Blink Pro ตัวใหม่ล่าสุดที่ใครๆก็พูดถึง รักเลยครับ